118 วิญญาณขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มานัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ มโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า วิญญาณขันธ์มีในสมัยนั้น 119 มนายตนะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มานัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ มโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มนายตนะมีในสมัยนั้น 120 มนินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มนัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ มโนวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มนินทรีย์มีในสมัยนั้น